ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Run Before He Knows วิ่งก่อนที่เขาจะรู้ตัว เป็นเกมสั้นสยองขวัญ เราจะรับบทเป็นเด็กเจ็ดขวบนะครับ โดยที่พ่อแม่เนี่ยไม่อยู่ในคืนนั้นนะครับ เนื่องจากคุณเนี่ยต้องอยู่บ้านคนเดียว โดยที่เห็นเขาบอกว่าตามกฎหมายคือห้ามให้เด็กอยู่บ้านคนเดียว พอหลังจากที่เราต้องอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย พ่อแม่ของเราเนี่ยเลยจ้างเพื่อนบ้านหรือเพื่อนที่คนรู้จักของเขาอะแต่ว่าเราไม่รู้จักมาก่อนนะฮะ มาดูแลเรา โดยในตอนนั้นเองอ่ะเป็นค่ำคืนที่เงียบสงบไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นเลย แต่เมื่อคืนผ่านไปมีบางอย่างเริ่มผิดปกติ แล้วเรามาดูกันว่าไอ้เกมเนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกันในเกมนะครับ โดยเป็นเกมสั้นๆนะครับ เล่นประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมง ก็เราดูว่าเราจะเล่นได้นานขนาดไหน โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม คริสตศักราช สองพันเก้า เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ด นาที มันควรที่จะเป็นคืนที่เงียบสงบคืนหนึ่ง พ่อแม่ของฉันเนี่ยไปงานศพ แต่ฉันไปไม่ได้เนื่องจากฉันอายุเพียงเจ็ดขวบ ดังนั้นฉันจึงอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้ พ่อของฉันเนี่ยได้จ้างเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ย ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควร โดยที่ก่อนหน้าเนี่ยคุณพ่อของเราเนี่ยได้ไปดูแลลูกๆของพวกเขาอะก่อนหน้านี้ ดังนั้นเขาจึงกลับมาตอบแทนสิ่งที่พ่อเนี่ยได้ดูแลลูกๆของพวกเขา แต่ฉันไม่เคยพบเขามาก่อนเลย ด้วยความสัตย์จริงนะ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ว้าว เปิดมา ดับเบิลยู เอส E คือเดิน E คือ interact แล้วก็ shift ก็ run แสดงว่าเกมนี้ต้องวิ่งได้ ต้องมีไหนดูซิ interact อะไรบ้าง เปิดทีวีได้หรือเปล่า ว้า เป็นชอบมากเลยภาพแบบสไตล์เก่าๆ old school school อุ๊ย โอเค เปิดประตูมา อุ้ย ตกใจหมด เฮ้ย เธอนั่นไง ฉันแลนดี้นะ สวัสดี เราจะตอบไปว่า สวัสดีครับ หรือ โอ้ ว่าไง เอ่อ เราจะตอบเป็น สวัสดีครับ โอเค ยินดีที่ได้พบเธอนะ เจ้าเด็กน้อย เราก็ตอบจุดๆๆ เขาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเลย และเขาเนี่ยจะมาอยู่กับเธอในคืนนี้ด้วยแหละ แล้วเราตอบว่า โอ้ โอเคครับ โอเค เราจะไปแล้วนะ ยังไงก็ใจดีกับคุณแรนดี้ด้วยล่ะ โอเค เราจะบอกว่า โอเคครับ ผมเนี่ยคนดีที่สุดแล้ว จะบอกว่า ผมแน่นอนอยู่แล้ว อ่า เราต้องตอบอย่างนี้ เราเป็นเด็กเจ๋งๆ อันนี้คือห้องอะไรอะ ห้องเก็บของเหรอ อ่ะเราจะค้นๆก่อนเผื่อมีอะไรให้ดูว้าห้องสวยนะอุ้ยตรงนี้มีโทรศัพท์ด้วยตรงนี้มีตู้โอเคเดี๋ยวต้องเราต้องเราต้องดูก่อนว่าแต่ละห้องเนี่ยมีอะไรอันนี้ห้องซักผ้าห้องน้ำโอเคเราเดินลงไปข้างล่างกันนี่คืออะไรเปิดไม่ได้แป๊บนึงนะครับคุณพ่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมมานะครับคุณพ่อเดี๋ยวผมขอไปส่องก่อนนะ <laughs> ห้องครัวมีอะไรให้กินบ้างนี่คืออะไรน้ำมันมะกอกปะโอเคตรงนี้ไม่น่ามีอันนี้คือห้องน้ำเราต้องเซอร์เวย์ก่อนว่าในในบ้านเรามีอะไรบ้างเพราะจะได้หาอะไรทัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะเธอโอเคนะโอเคและที่สำคัญอย่าลืมทำความสะอาดของเล่นของเธอด้วยล่ะก่อนที่จะเข้าไปนอนเข้าใจไหมต้องทำอย่างนั้นด้วยเหรอครับไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมจะทำให้แน่ใจว่าเขาทำแน่นอนฮะโอเคพ่อไม่อยากจะไปสายแล้วเจอกันนะลูกชายบ๊ายบายสวัสดีครับคุณพ่อ Run before he knows วิ่งก่อนที่เขาจะรู้ตัวว้าเปิดได้ Impact มากๆแต่ว่าหน้าตาลุงคือแบบน่ากลัวอยู่นะโอเคดูเหมือนว่าจะมีแค่เธอและฉันแล้วนะตอนนี้เราจะตอบไปว่าอ๋อครับหรือจุดๆๆบอกอ๋อครับโหแม่งสุดยอดไปเลยครับแม่ผมเนี่ยทำกับข้าวอร่อยมากโอเคอร่อยสปาเกตตี้อร่อยมากเลยครับทำไมเธอถึงจ้องมีดเล่มนั้นล่ะฮะเราจ้องเหรอเราจะตอบว่าผมไม่รู้ผมแค่มองเฉยๆหรือจะจุดๆๆเราตอบไปว่าผมผมไม่รู้ผมแค่มองเฉยๆเธอรู้ไหมมีดน่ะมันโคตรจะอันตรายเลยนะเออใช่ครับผมผมรู้ครับถ้าเราเคลื่อนไหวผิดพลาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยบาดเจ็บได้เธอรู้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนพอแค่นี้ก่อนแม่ของเธอบอกว่าเธอต้องเก็บของเล่นใช่ไหมล่ะทำซะแล้วเธอจะมีเวลาเล่นเกมเราต้องไปที่ห้องของเราก่อนโอเคเสียงมันเสียงไม่ค่อยว่านะระวังใจสุดๆอันไหนคือห้องเราวะจำไม่ได้อ่านี่ห้องเราเก็บของใส่ในกล่องหนึ่งสองหกอุ้ยเชี่ยตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดเลยพ่อพี่พี่แมนดี้ขอร้องเถอะอย่าทำให้ผมตกใจได้ไหมหัวใจวายเข้าใจไหม <laughs> ทำความสะอาดห้องแล้วเหรอเยี่ยมมากเลยเจ้าหนูขอบคุณครับตอนนี้ผมเล่นได้หรือยังกับคุณทำให้ผมกลัวนะผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงข้างหลังอะนี่ดีกว่าคุณทำให้ผมกลัวนะคุณทำไมคุณอยู่ตรงนี้ได้โอ้น้าขอโทษนะน้าไม่ได้อยากจะมาเงียบๆความผิดของน้าเองแหละน้าขอโทษโอเคโอเคผมเล่นได้หรือยังครับ ใช่แล้ว เธอทำได้เยี่ยมมาก ถึงเวลาที่เธอจะได้เล่นเกมแล้วแหละ ก็ตอบเย้ ขอบคุณครับ ไหนล่ะ โอเค เราเปิดทีวีก่อนเลยอย่างแรก อ่า เป็นเราเป็นน้องแมว คือเกมโคตรจะกระจอกง่อยมาก <laughs> เอ้ย ติดติดแล้ววะ เออ เป็นไง professional ปะ เออ เฮ้ย โอ้แม่งเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้เนี่ย มันแปลกมากเลย เราต้องไปให้แรนดี้มาซ่อมเครื่องนี้ก่อนเลย แรนดี้น่าจะอยู่ข้างล่างนี้นะ ประมาณว่าทีวีน่าจะเสียหรือเกิดอะไรขึ้นแน่เลย ก็เลยจะให้น้าแรนดี้มาช่วยซ่อมให้ น้าอยู่ข้างล่างไหนดูซิ น้าอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เอ๊ะ น้าไปไหนอะ เอ๊ะ อันนี้เปิดไม่ได้ อะไรอะ เป็นไปไม่ได้ เขาต้องการจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ ไหนดูนี่มันเขียนว่าอะไรบ้าง วิธีการรับมือกับการสูญเสียของลูกสาว การสูญเสียของลูกน้อย เราจะรับมือกับการสูญเสียที่มีวันเยียวยาได้อย่างไร แล้วไอ้ตรงข้างนี้มันเป็นบอกว่ามันเขียนว่า การเจาะลึกทางจิตวิทยาของการสูญเสียลูก และเหตุใดบางคนจึงไม่สามารถฟื้นตัวขึ้นได้
ว้า
อันที่สอง ฉันสูญเสียลูกไปและไม่อาจก้าวข้ามไปได้ เรื่องราวจริงจากพ่อแม่ที่กำลังโศกเศร้า ทำไมรู้สึกมันเศร้าจังเลย ผู้ปกครองที่ไม่ได้เปิดเผย นั้นได้มาแบ่งปันเรื่องราวการสูญเสียที่ไม่อาจจะทนทานได้ และความคิดที่จะสะเทือนใจของพวกเขา Revenge คือการแก้แค้นเป็นกลไกของการรับมือ มันเคยเป็นธรรมหรือไม่ รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ย Revenge มันเขาคลิกเข้าไปดู แสดงว่าคอลัมน์นี้เขาน่าจะต้องดูแน่นอนอันนี้ แล้วมันเขียนว่าอะไรบ้าง เรียงความส่วนตัวที่สำรวจว่าการสูญเสียลูกสามารถทำให้คนคนหนึ่งแสวงหาการแก้แค้น โดยเชื่อว่าเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของพวกเขา ว้าว โอ้ น่ากลัว พ่อแม่ของเราเนี่ยไปทำอะไรให้ลูกสาวเขากันนะ เดี๋ยวเราต้องมาอ่านต่อ เราอ่านต่อคอลัมน์สุดท้ายแหละ เมื่อความเจ็บปวดไม่เคยจางหาย ทำให้บางคนเนี่ยไม่สามารถก้าวผ่านความสูญเสียไปได้ ว้าว คอลัมน์แต่ละอย่าง แล้วมันเขียนว่าอะไร อะไรเล็กก็มันบอกว่าอะไร การอภิปรายเกี่ยวกับเหตุใดบางคนถึงยอมจมอยู่กับความโศกเศร้าและการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเกิดขึ้นได้อย่างไร ตรงแชท Messenger มันเขียนว่าอะไรอะเนี่ย คุยกับเจสัน เขาบอกว่าเขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ไม่ เขากำลังเล่นวิดีโอเกมอยู่ในห้องเขานะ ปล่อยเขาเล่นไป ปล่อยเขาคิดว่าเขาปลอดภัย แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีคนเดินเข้ามาล่ะ พ่อกับแม่เขาเนี่ยคงกลับมาไม่ทันหรอก ในเวลาเนี้ยพวกเขาจะหยุดฉันไม่ได้หรอก ขอให้โชคดี ฉันหวังว่าอย่างนั้น ว้าว What ทำยังไงดี เราต้องทำไงต่อ อุ้ย เข้าน้ำ ชิบหายแล้ว เขากำลังมา ฉันต้องอยู่เงียบๆแล้วก็ขอความช่วยเหลือ อุ้ย เธอมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ เปล่า เปล่าครับ ผม หรือผมแค่จะมาดูรอบๆ บอกว่า ผมแค่จะมาดูรอบๆครับ เธอดูเหมือนว่าเธอเนี่ยเห็นผียังไงอย่างนั้นแหละ หน้าตาของเธอนะ มันดึกแล้วนะเจ้าเด็กน้อย เรามีเวลากันอีกยาว ฉันคิดว่าเธอเนี่ยควรเข้านอนได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปนอนครับ เออ เออ โอเค ฉันต้องหาใคร ฉันฉันต้องหาความช่วยเหลือ พ่อกับแม่ของฉันเนี่ยมีโทรศัพท์อยู่ในนั้น ห้องของพ่อของแม่ ห้องของพ่อแม่ฉันมีโทรศัพท์อยู่ในนั้น นี่เหรอ นี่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  ไรอัน ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้กลับไปนอน ว่าผมผมแค่อยากจะมาดูอะไรบางอย่างครับ กลับไปนอนซะ ถ้าฉันเนี่ยได้ยินเสียงบันไดหรือเสียงการเคลื่อนไหวเนี่ย เธอคงไม่ชอบที่จะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันคืออะไรครับ ฉันเปิดทีวีแล้วไปแอบในห้องน้ำหรือหลบซ่อนอยู่ในเตียงก่อนที่แรนดี้จะเข้ามา เอาไงดี ห้องน้ำดีกว่า ฮะ โอเค ตอนนี้แหละ เป็นโอกาสที่ฉันจะได้ใช้โทรศัพท์แล้ว โทรหาแม่ กริ๊ง อ่ะทำไมไม่มีใครรับ ฮัลโหลว่าไง ลูกชาย คุณแม่ มันเกิดอะไรขึ้นหรอที่รัก มันมีทุกอย่างโอเคหรือเปล่า อ้าวเชี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น อะไร เฮ้ย ผมโดนล็อก โอเค เราต้องหาวิธีการเอากุญแจนั้นมาให้ได้ ใช้อะไรได้บ้าง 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 เอ้ย เฮ้ย กระโดดหยิบไม่ได้ แล้วผมใช้อะไรได้บ้างอะผม ที่ผมใช้ในขว้างปาก็ได้นะจริงๆอะ โอเค ได้แล้ว จากนั้นก็ อ๋อ ไขไข เชี่ยน่ากลัวมาก ไขเร็วไขเร็ว โอเค ปิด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 ไหมปิดไหม เฮ้ย ทำไมข้างล่างมันน่ากลัวกว่าเดิมวะ แล้ว อ๋อ น้ำ แล้ว แล้ว เติมนี่ เติมทำไม เติมทำไม เพื่อเปิดประตูห้องตรงนี้เหรอ โอเค เปิดได้แล้ว ปิด ปิด ขึ้นไปเอาบันได โอเค เราก็จะได้บันไดเพื่อเอากุญแจแล้ว ไป ขึ้นกัน โอเค ห้องนี้เหรอ ไปเปิดประตูข้างหน้า ประตูเปิดแล้ว เราต้องรีบแล้ว โอเค เฮ้ย ผมออกมาได้ ในที่สุดผมก็ปลอดภัย ในที่สุดผมก็ ออกมาได้สักที แม่ผมค่อนข้างตกใจเป็นอย่างมากเลย เมื่อสายของผมเนี่ยถูกตัดไป ไม่มีใครรับสาย ของเธอเลย เธอพยายามที่จะคอหาแรนดี้หรือเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่มีใครรับสายเธอเลย เธอจึงโทรหาตำรวจและพวกเขาก็มาได้ทันเวลาและจับกลุ่ม ไอแรนดี้ได้ แล้ว พ่อแม่ของเราเนี่ยไปทำอะไรให้ไอ้แรนดี้เนี่ยแตกสลายขนาดนั้นนะ โดยข้อความมันบอกว่าพวกเขาพบว่าลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยบางอย่างในตัวของเขาเนี่ยก็พังทลายลงไป เขาเนี่ยพยายามที่จะโทษพ่อของเราเนี่ยและต้องการที่จะแก้แค้นเขา แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว พ่อเราไปทำอะไร ลูกแรนดี้ตายอย่างนั้นเหรอ เป็นคำถามที่น่าสนใจว่าทำไมแรนดี้ถึงโกรธเคืองต้องการที่จะแก้แค้นพ่อเราขนาดนั้น แต่ผมจะไม่มีวันลืมเรื่องราวในคืนนี้เด็ดขาด เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Run Before He Knows หวังว่าเกมนี้จะสนุกนะครับ วันนี้ก็ไปก่อน เดี๋ยวเกมหน้าจะมีเกมอะไรใหม่ๆก็ไว้เจอกันเกมหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ลาละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย